เนาะเป็นโซนเกษตรใต้เพิ่นว่าบ่แม่นอีสานใต้ครับอีสานใต้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์เนาะแต่เราอ่าเป็นเกษตรใต้
ปลากินขนมน้ำเหล้ากันแต่เหล้าจะขึ้นมา
ร่วมกัน นะครับรุ่นลำพระพาถิ่นน้ำใส
ขึ้นมาหรือว่าขึ้นมา
ยังบ่ทัน
เออเพิ่นเพิ่นวางสัตว์เอาที่เขาล้างเรื่อง
แม่บ้านเจ้า เล่ามากับไผ
เอาเอาให้เราเนี่ย
โอ้หลายคน
หลายอยู่ติ
เอานะครับอนุโมทนาบุญนะครับกับ
เอามารถมาสองคัน
โอ้
พี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่ญาติคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกทุกท่านนะครับเนาะเมื่อมาฮอดมาถึงแล้ว
ฮะ
ก็ขอเชิญได้ ทางเจ้าหน้าที่เฮาดูแลเด้อนะครับขึ้นไปทำบุญน้ำเพิ่นแน่นะครับนะครับ อาจจะมาทางใดที่เราไปไปจะไปถูกทางเนาะนะครับก็ขอช่วยดูแลด้วยกันแล้วกันนะครับถือว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับวัดเฮาเฮาก็ต้องให้ความสำคัญเอาใจใส่กันเนาะนะครับ เอาขอเชิญกันแล้วกันนะครับพี่น้อง ฟังสารพันว่าเพิ่นจบแล้วที่ผมเบาหลายโพด <laughs> ผักทอดโอ้สารพันมาใหม่ ที่มาจากว่าปีปทุมเนาะแชมป์ว่าปีสี่สมัย มาพบกับแชมป์เกษตรวิสัยแปดสมัยแล้วพี่น้องมื้อนี้ เฮาถ้าเบิ่งไผสิกินไผเพิ่นว่า อ่า เอาใจซอยนะครับคณะสรภัญญะทุกทีมนะครับแล้วก็เอาใจซอยคุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน นะครับทางวัดป่าเฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทนบุญแทนคุณก็ให้บุญให้กุศลให้อิ่มอกอิ่มใจให้เจริญรุ่งเรืองพอแล้วกันนะครับ
เพิ่นบ่มีไมค์เด้อพ่อใหญ่ชม
มีอยู่
เพิ่นบ่มีไมค์ติสารพัน
มีอยู่
พี่น้องเอ๋ยแนวกินกลอยมันบ่คือกินข้าว ซื่อว่าเทียมกับเหล้าจักบ่ได้คือไม้ไผ่ สายลำธารมันหากไหลสู่ไต บ่เคยได้สู่เหนือ มีหน้างามป่าให้เป็นหน้าเหียมีเกลือให้ปลาเนา
เด้อนะครับพี่น้องีที่
คาถาด คันบ่เหล่าทองไวเทวาไทยบ่รักษา
เดินทางไปทางมานะครับหลังจากพระธาตุแล้ว เหลื แล้วก็ไปฟัง
ลองฟังเบิ่งเด้อแม่ป่า
ตะวันออกก็เห็น ผาป้าลอยฟ้าก็สามารถทำบุญนำกันได้เนาะก็มาเป็นผ้าป่ากับผ้าป่าลอยฟ้า
ฉันสิว่าตามบทกลอน เป็นสุนทรสรพันกลอนสร้างสรรค์ นิทานบาน
นะครับคือกันนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งทางการทำบุญวันนี้
อดีตการแต่คเล่าครั้งพุทธกาลตำนานกล่าว
นะครับ ขอแจ้งกับพี่น้องกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาทุกท่านนะครับ
ประเพณีของเฮา มาซอยกันสารสืบไว้
นะครับโดยเฉพาะลูกหลานนะครับลูกหลานเยาวชนนะครับไม่กี่
ยังสิใด แต่สิ่งดีพี่น้องเอ
อนาคตของเรานะครับ
๋ ยพี่น้องเอ๋ย
เขาก็ บอกลูกบอกหลานวันนี้เป็นวันอาทิตย์
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลอันประเสริฐ
มื้ออื่นก็สิลูกหลานเขาก็สิได้สิปิดภาคเรียนแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้น
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน
ก็ถือโอกาสลูกหลานมาร่วมบุญร่วมกุศล นะครับในการนมัสการพระป่าพระธาตุหลวงนะครับเป็นปีนี้เป็น
และขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้มาร่วมงานในมื้อนี้
จัดใหญ่พอสมควรพี่น้องจัดยิ่งใหญ่เนาะโดยได้รับการอุดหนุนได้รับการสนับสนุนจากทางท้องที่ท้องถิ่น
ทุกๆคน พวกดิฉัน สรพันธ์คณะเพชรปทุม
นะครับโดยทางทางด้านโลกทุกท่านทุกสายทาง
ได้เดินทางมาจากบ้านหนองเรา
ไม่ว่าจะเป็นทางสาธารณสุขนะครับทาง
ตำบลประชาพัฒนา อำเภอว่าปีปทุม
ทางสาธารณสุข ทุกสิ่งอย่าง
จังหวัดมหาสารคาม
ในตำบลทุ่งทอง
มาเมื่อนี้
มาร่วมทำบุญ
ได้นำบทกลอนสรพันธ์มาขับร้อง
ร่วมเป็นดูแลใน คุณเนาะ
สามบทกลอน
นะครับก็ต้องขอ
ขอเชิญรับชม
อนุโมทนาบุญกับทุกๆทุกท่านก็แล้วกัน
รับฟังได้แล้วค่ะ
ต่อจากนี้ก็แล้วกัน นะครับลูกหลานพี่น้องเฮานะครับเมื่อลูกหลานเฮาไหว้ท่านแล้วพาลงไปกินข้าวกินน้ำเด้อนะครับอยู่ข้างล่างได้ยินว่ามี
มา ลา
โรงทานดอกไม้เลยทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกให้หลานเฮาได้เฮ็ดบุญแล้วก็ได้อิ่มหนำสำราญนะครับ
ดว
นะครับค่อยขึ้นมาฟัง
ง ดอกไม้
สารพันนะครับจะได้มีการ เมื่อจบสารพันก็จะมีการประกวดกล่อมลูกนะครับประกวดกล่อมลูกแต่ได้ยินข่าวว่ามีสาวน้อยที่มากล่อมลูกหลายผู้หลายคู่หลายคนพี่น้อง
น้อ ม ถวา
เออ เอานะครับโอ้คิดโตครับเอา
คุณพระ
ลูกยืน
พุ
เอาจะที่เราเป็นว่าบ่ได้เขามาหลายบ่เห็นเขามาหน่อยๆนึง เนาะบ่เป็นหยังเนาะนะครับ
คุณพระธรรมพระสงฆ์สูง
เรื่อง เพลงแล้วก็กล่อมลูก
สุดเท
ยังไงก็ขอกราบประทาน
พญาครู
ที่
นาคน้ำอินพรหมแม
ก็เยอะมาก พระธาตุให้อยู่กันนะครับไหวร้ายได้
่ ธ รณีจงมาดำรง
กินที่จังเฮากิน
โอ
กิน
ม
เออใส่บาตรก็ใส่ถุง
มาโปกราวให้เสียงหาวเสียงห้อง
หาได้ทำได้ด้วยตัวเอง
อปองครูคายเทพไทยไว้วอน
ทุกท่าน
ร้อง สรพันเพชรปทุมขับข น สร้างสรรค์ตำนาน พระครูปทุมปัญญาภรณ์ พระ อาจารย์พระปันกลอนสรพันสร้างสรรค์ตำนาน เพชรปทุมเสียงสาย รอย เรียง คำจำนาน สรพัน จะขอ
เสียงจานน้อยเบิ่งโอ้ยท่านของ
กล่าว
เราหลายเนาะ
กลอ
เอาท่าน ท่านนี้นะครับวันนี้ นะครับมีเจ้าภาพนะครับมาร่วมทำบุญ กองละห้าร้อยบาทนะครับก็
น้อมจิต ให้พึ่งสังวรเป็น
เป็น นะครับท่านคุณครูเกตกนกนะครับ
บทกลอนพุทธศาสนา
แม่นะครับพร้อมครอบครัวบ้านพตุมนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับห้าร้อยบาท
ยืนยงดำรงคู่มา
สาธุ นะครับขอบคุณทำบุญนะครับ
สามส
ต่อไปนะครับครอบครัวของคุณครู
ถาบันชาติศาสตร์ก ษั
นะครับคุณครูณรงค์สุขแสงนะครับ
ตริย์ จักรีไท
พร้อมครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับอนุโมทนาบุญ
ยทุกพระองค์ทรง
นะครับในสายบุญครั้งนี้ด้วยก็แล้วกัน
ดำรงพุทธมามกา
พี่น้องเฮาคุณพ่อคุณแม่เมื่อมาหอดมาถึงแล้ว
ทุกพระองค์ทรงบานพระชาทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์
นะครับก็ ตั้งอกตั้งใจแล้วล่ะ
ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อนเหล่าเราสังวรพุทธศา
เพราะว่า
สนา
พระธาตุเท่า
ปูชนีพุทธสถานวัดว่า อารามล้วนมีคุณอานันต์
ครับผม
ตั้งโรงเรียนได้เขียนได้อ่านต่าง
คุณนะแม่
โรงทานผู้พิการยากไร้
ดงช่างน้อยนะครับแล้วก็ทำจากไม้ธูปเทียนนะครับทำจากไม้ธูปเทียนหนึ่ง
ได้อาศัยพึ่งเพียงหลับนอน
ร้อยบาท
ผู้ค
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่เนาะ
นสัญจร ค้าขายไป
ทางนี้นะครับด้วย
มา
บรรลุสุขนะครับ
วัดนี้เป็นที่เกี่ยวาดัง
อาบ้านโดกัน
โรงพยาบาลผู้พิการกายใจ
เก็บรับไผ่ได้แม่เด้อ
พระสงฆ์ทรงพระวินัยอบรมจิตใจ ให้ทำคุณงา
นะครับไปทำบุญแล้วก็ลงไปกินข้าวกินน้ำเด้อ
ม ศาสนา วัดวา อารามมีความสำคัญต่ออีกบ้านรองเมือง ฟังเรื่องฮี สิบสองบุญประเพณี
บุญ
ที่เคยทำมา
มาร่วมกัน นมัสการพระธาตุของเรา
สืบสานและรักษายา ให้สูญคำคูณยืนนาน
นมัสการพระธาตุร่วมกัน
เดือนอายบุญเข้ากรรม ทำประจำจนทุกวันนี้
จัดดอกไม้ธูปเทียนให้แม่ด้วย
เดือนยี่บุญคุณลานเดือน สามนานบุญข้าวกี สำคัญยิ่งวันนี้เป็นพิธีวันมาฆบูชา สาวกองค์พระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปล้วนอรหันต์วันนั้นได้มา
เจ้าอาวาสวัดป่า
ที่ได้รับเอหิภิกขุ
องค์
ปสัมปทา จากพระสัมมา
อยู่ที่ วัดป่าทุ่งกุลา
วัน นั้นองค์พระศาสดาท่านทรงตรัสว่าอีกเวลาสามเดือน
ของเรา
จะเสด็จละสังขารปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก
สารพันยะ เมื่อคืน
ตกเดือนสี่บุญมหาชาติ เราชาวราชเรียกว่าบุญพระเว
เป็น
ท
เป็นเป็นของเราให้เรา
ฟังเทศหกกษัตริย์แห่
เยอะ
กันล้อนแห่พระเวทเข้าเมื อง
ขอเจริญพรเชิญชวนเด้อ
ฟังเรื่องพระเวสสันดร
มา
สุดแสนอ่อนซ้อนนางมาทีเดินป่า
เพื่อสิขึ้นไปกราบ
เดือนหา บุญตรุษสงกรานต์เป็น
ญาณชรดาชัยมงคล
วันหนาวพวกผู้เฮามวนลาย
องค์พระบรมสารีริกธาตุ
อยู่แห่งหนไกลหรือไกล กลับมาไวไว
ตาม
สู่มาตุภู
เป็น
มิ
หรือว่าพระบรม
รวมญาติกราบไหว้ปู่ย่า คุณยายคุณตา ทั้งพ่อแม่ขอพ
กุ
ร
ศล ในการ
เดือนหกเพ็ญวันวิสาขะ
โดยมี
สำคัญหนักหนาเป็นวันประสู
ปัญญาบริพาร ความสำคัญ
ติ ตรัสรู้และปรินิพพานรู
มาแสดงความมุทิตา
้ ตัวการวันวิสาขาบูชา
หรือว่าได้ฉลอง
โหแซวเอาบุญบังไฟ มวนเอาลายไล่เอากันลงตม
พอกำนันเล่าว่าสัน
เดือนเจ็ดบุญเบิกบานอู ผสมบทบวชนาคลูกหลาน
วันนี้เขาก็ได้
เดือนแปดแล้วคราวนี้เป็นประเพณีบุญเข้าพรรษา
ขึ้นนี้ก็มีการสวดพุทธาภิเษก
เดือนแปดวันเพ็ญนั้นนา
สะเดาะเคราะห์เสริมดวง
เป็นวันอาสาฬหบูชา
หลายต่าง
วันปฐมเทศนาขององค์สัมมาโปรดปัญจวัคคีย์
ดีดี
พระไตรรัตน์มีคืนวันนี้คือ
ความดีทั้งหลาย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ดอกไม้ธูปเทียน
เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมา บุญข้าวประดับดิน
ผ้าป่าลอยฟ้าเพิ่นว่า
เดือนสี่บุญประเพณีธรรม ท
ต่อุ
กปี คือบุญข้าวสาร
ศาลพระครูของเฮา
หลายหลากงานบุญทอดเทียนแข่งกลองยาวรองสร พาน
ขวามือลงไป
มีโรงทานอาหารหวานข้าวฟ้อนรำกลองยาวแห่รอบศาลา
มีครัวกลางพร้อมเด้
เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาวันปวารณาของเราพระสงฆ์ ดำรงซึ่งพระวินัยกุศลมากมายได้ตักบาตรเทโว
องค์พระบรมสารีริกธาตุ
เดือนสิบสองบุญลอยกระทง ได้สร้างองค์มหากฐิน เสร็จสิ้นตามฮีตสิบสองนี้ คือกลอง
แห่แห่เวียนรอบ
ประเพณี
ที่นี่
ทำบุญ
ตอนนี้ศรัทธาสาธุชนกำลัง
โส ราพัน